กค so, ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตกรได้ว่ามีเนื้องอกกับถุงน้ําที่มดลูกเล่าย้อนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตรวจพบจากสาเหตุอะไรเมื่อไรอ๋อคือเกิดจากสาเหตุที่ว่าประจำเดือนมามากกว่าปกติอะ,ค,ะค่ะครับเป็นมาประมาณสี่หเดือน,นะคะ่ะอ,อันนั้นเมื่อปีครับอ๋อเมื่อปี ต้นประมาณต้นปีห้าสี่ต้นปีห้าสี่นะฮะก็แล้วก็มีอะไรนะแล้วก็มีปัสสาวะตอนกลางคืนนะคะตกคืนจะปัสสาวะทุกคืนเลยคืนหนึ่งก็ตกประมาณสามถึงห้าครั้งนะคะจะต้องลุกขึ้นมาฉีก็ประมาณนี้ค่ะนอนนอนนอนไม่ไม่เต็มนอนไม่พอไม่เต็มที่ค่ะเป็นอยู่นานไหมฮรก็เป็นมาประมาณร่วมปีหนึ่งอะค่ะอืม ก็ทรมานคุณภาพชีวิตแย่เลยนะหนึ่งพักผ่อนไม่เพียงพอสองก็คือมีอาการหลับๆับตื่นตืนอย่างเงี้ยค่ะทั้งคืนอเป็นทุกคืนเลยประจาเดือนมามากกว่าปกติอีกก็เวลามาทีเป็นประจําเดือนทีก็เรียกว่าหมดเรี่ยวหมดแรงอ๋อก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าประจําเดือนมาเนี่ยช่วงหลังๆประมาณสี่ห้าเดือนนะคะก่อนที่ว่าจะไปตรวจพบว่าเป็นเนื้องอกอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นเราก็ สงสัยว่าแล้วก็จะมีอาการปวดท้องด้วยค่ะร่วมมร่มรวมด้วยคือจะปวดมากกว่าปกติอแล้วก็แล้วอาการที่แล้วมาภายหลังเนี่ยจะมีที่ว่าเหมือนกับว่าพ่อปัสสาวะอักเสบอะค่ะทั้งที่เราไม่เคยเป็นเลยเหมือนเยู่ค่ะค่ะอ,าาอยู่ก็จะมีอาการอันนี้ร่วมด้วยครับคุณหมอบอกว่ายัางไงบ้างครับตอนนั้นคุณหมอบอกว่าอาการที่ว่าเราฉี่เยอะเนี่ย เกิดจากว่าเรามีเนื้องอกทีดีเนื้องอกเนี่ยไปกดทับท่อปัสสาวะก็เลยทําให้เรากลางคืนเนี่ยจะฉี่บ่อยเนื้องอกขนาดไหนฮะเนื้องอกขนาดสามเซนค่ะสามเซนก็ลูกปิงปองอ,อ๋อค่ะได้ประมาณลูกปิงปองได้นะฮะคุณหมอวินิจฉัยแล้วสรุปค,ความเห็นว่าจะต้องทํำยังไงฮะคุณหมอสรุปค,ความเห็นว่าต้องผ่าตัดผ่าเอาเนื้องอกนั้นออกผ่าผ่ามดลูอกผ่าผ่าออกมดลูออกออกทั้งทั้งหมด พาทั้งหมดมดลูกออกไปเลยทั้งทั้งหมดจะค่ะไม่ว่าเราจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่คุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยไว้ก็จะอันตรายเป็นเนื้องอกในมดลูกเหรอคะใช่ค่ะอ๋อเป็นเนื้องอกในมดลูกในมดลูกตรงโพมดลูกเลยค่ะก็ต้องเอามดลูกทั้งทันออกไปเลยเหรอฮะใช่ค่ะผมไม่มีความรู้อ่หมอเขาจะต้องตรวจดูก่อนว่า เนื้อเยื่อนั้นมันอันตรายไหม <ừ> ถ้าสมมุติไม่ใช่เนื้อร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเอาเฉพาะเนื้อนั้นออกถ้ายังไม่มีลูกหรือว่ายังอยากจะมีลูกอยู่แต่ถ้าเคยมีลูกแล้วอะไรเงี้ย <ừ> ต้องการลูกไหมไม่ต้องการลูกแล้วใช่ไหมตัดออกทั้งดุนเนี่ยมันปลอดภัยคือตัดไ,ได้คุณหมอก็เสนออย่างเงี้ยค่ะ<อ>ว่าควรจะผ่าออกเขาบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆทีหลังจะเป็นเนื้อร้ายอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วพอเวลาตัดมดลูกออกไปแล้วในกรณีที่ไม่เกี่ยวกับการมีบุตรจะมีพฤติกรรมผิดเพี้ยนอะไรไม่เหมือนแบบคือจริงๆแล้วแหล่งที่สร้างฮอร์โมนมันจะอยู่ที่รังไข่ะครับ,รบเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ต้องทานอะไรเลยแต่บางรายเนี่ยหมออาจจะให้ฮอร์โมนทดแทนนิดหน่อยออนะคะ เพราะบางคนนี่ตัดแล้วก็ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนทดแทนก็มีครับแต่บางรายเนี่ยถ้ามีอาการอะไรที่เหมือนกับว่าขาดเอสโตรเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมอก็จะให้ฮอร์โมนทดแทนอ่ะสุดท้ายแล้วตัดสินใจยังไงครับอ๋อสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าทานทานบีมดีกว่าค่ะไม่ผ่าไม่ผ่าค่ะเพราะผ่าทำไมล่ะฮะก็คุณหมออาจารย์ก็ยังบอกเลยว่าไม่เป็นอะไรผ่าเป็นเรื่องใหญ่สําหรับหนูมีความรู้สึกโอ้โหผ่าผ่านนี่เรื่องใหญ่และอันตรายแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ สูงมากค่ะเพราะว่าไปปรึกษาแล้วถ้าอย่างโรงพยาบาลของเอกชนเนี่ยก็แสนหนึ่งหนึ่งแสนบาทค่ะแล้วไหนจะต้องพักฟื้นอีกใช่ค่ะแล้วพักฟื้นแล้วเราเจ็บตัวอีกเราก็งไหมฮะคุณอกุณหมที่ว่าเราเราปลอดภัยที่สุดแล้วก็สบายที่สุดนั่นสบายที่สุดอะไรนะก็เลยตัดสินใจว่า๋อคุณหมอคุณหมอเขาไม่ได้พูดถึงว่าเสี่ยงไม่เสี่ยงอะค่ะแต่คุณหมอเขาบอกว่าควรจะผ่าตัดออกเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยทีหลังมันเป็นเนื้อาย แล้วมันจะยิ่งลําบากสำหรับตัวเราถามไหมครับว่าถ้าไม่ผ่าจะเป็นยังไงคุณหมอก็บอกมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเนื้ออ๋อเนื้องอกจะโตขึ้นเรื่อยๆเนื้องอกก็จะโตขึ้นเรื่อยๆมันก็จะไปกดทับไอ้ท่อปัสสาวะใช่ค่ะหนึ่งก็คือความลาคาญในการที่จะต้องปัสสาวะบ่อยๆก็จะเกิดขึ้นใช่ค่ะแล้วก็จะไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าค่ะใช่ค่ะแล้วก็ต้องกังวลใจไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืออ่ะ แต่ัดสินใจไม่ผ่าคแต่มาทานบิมเพราะอะไรฮนะก็มาทานบิมพอดีคุณหมอพัชระชาาค่ะมีคุณหมอพัชาละที่มีเป็นอะไรเป็นท่านเป็นสมาชิกของบิมมาค่ะคอยู่ศูนย์เวียนใหญ่ท่านก็บอกเออเอาวีซีดีมาให้เราดูว่าเนี่ยมีอาจารย์ท่านนึงนะเขาป่วยเหมือน,เห,อนเหมือนกับเราเลยครับแล้วก็ทานทานบิมเนี่ยกับน,น้ำบางคุดก็สามารถที่จะแบบ เนื้องอกเนี่ยสามารถที่จะยุบหายไปได้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองเสี่ยงดูค่ะแล้วก็ก็เลยลองตัดสินใจว่าเออเราลองทานบิมดูก่อนว่าจะเป็นยังไงแล้วก็พอดีประกอบกับว่าตอนช่วงนั้นเกิดวิกฤตน้ําท่วมอะค่ะแล้วก็โรงพยาบาลสีโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ปิดใช่ไหมคะอก็จะไปปรึกษาคุณหมออะไรกงก็ยก็ลำบากแต่ก็คิดว่าถ้าปรึกษาก็คงได้คําตอบเดิมก็คือว่าต้องผ่าออกอก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นเราทานบมไปเรื่อยๆแล้วกัน ลองดูใช่ค่ะลองดูสูตรสีอะไระสูตรสีเขียวค่ะสีเขียวนะฮะทานทาน,นะยะอยู่ประมาณาาสองเดือนกว่าเก<อ>ือบสามเดือนนะคะสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมครับก็ตอนหลังก็ไปอุลตาาราซาวอะค่ะที่โรงพยาบาลก็ปรากฏว่าไม่พบอะไรเลยไม่ไม่พบก้อนเนื้องอ,อกซีดอะไรที่เราที่เรามีอยู่อะค่ะเนื้องอกถูกนางเขาก็บอกอย่างเงี้ยว่าไปอัลตราซาวก็ไม่พบ นั่นคือเมื่อมกราใช่ค่ะอืใช่มกราใช่ค่ะมกราประมาณมกราที่เคิมาเล่าให้เราฟังไปครั้งหนึ่งแล้วนั่นคือพอทานบินไปได้สักประมาณสองเดือนที่บอกแล้วก็ไปอัตสาวไม่พบว่าเป็นเนื้องอกไม่พบซีส ค่ะไม่พบอะไรเลยอะไรใดๆนั้นสิ้นเลยที่ปกที่ผิดปกติไม่พบเลยค่ะครั้งแล้วที่มาผมก็สงสัยแล้วว่าอ้มันหายไปได้อย่างมาสจ่รย์เลยค่ะตัวเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าโชคดีมากที่ว่ามาเจอบิมแต่ก็ได้ไปตรวจซ้ําแล้วค่ะได้ไปตรวจซ้ําแล้วค่ะก็ไม่มีอีกค่ะบิมเข้าไปทําอะไรบ้างครับอาจารย์ครับของพวกนั้นมันเป็นของแปลกปลอมทั้งนั้นนะนะครับเพราะนั้นในทีเอชหนึ่งทีเอชสิบเจ็ดจากการเกลี้ยงครับเพราะนั้นเนื้องอกก็ดี ครับภูมิแพ้ภูมิแพ้ภูมิแพ้นี่แง่แง่อยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วก็คือมันเรื่องเด็กๆเลยเมื่อเทียบกับไอซิสนะครับทีนี้ผมผมอยากจะบอกว่างนี้ว่าเมื่อกี้คุณต้นถามว่าทําไมคนอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ทําไมคนเจอเนื้องอกกันเยอะจังเยอะมากจริงๆก็ผมว่า เป็นอย่างนี้มาตลอดแหละเนื่องจากว่าเราไม่มีการไปหาหมอไม่มีการไม,ม่เทคโนโลยีเรื่องของทางการแพทย์มันไม่เคยชัดเจนเพราะเราไม่มีการตรวจภายในบ่อยเหมือนปัจจุบันเพราะนันต่อปัจจุบันนี่หนึ่งในสามของผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาพวกนี้นะครับแล้วจริงๆครั้งแรกที่ผมได้ยินว่าไอ้เนื้อง,งอกมันหายไปแล้วซิสก็หายไปผมก็ยังไม่เคยเชื่อนะอบอกตรงว่าผมไม่เคยเชื่อ แต่มีคนยืนยันแล้วยืนยันอีกแล้วคนยืนยันนี่ก็ไม่ใช่ใครเป็นคนที่เขาใกล้ชิดกับเราอะ่ะแล้วก็คงไม่ได้เอาใจเราละมัง้งตอนหลังนี่พากฏว่ามันมีบ่อยมากมจนกระทั่งตอนหลังเราต้องฟันธงว่ามันจริงอ, <laughs> อแล้วก็จ้อธิบายด้วยเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาแต่ก่อนนั้นเราไม่กล้าพูดหรอกว่าแคปซูลงเรามันจะช่วยซิสหายทาให้เนื้องอกมันมันหายไปพังผืดเนี่ยหายไปแต่จากประสบการณ์ที่ผู้บริโภคของเราใช้แล้ว แล้วก็หายก็ามายืนยันกันเยอะมากครับปัจจุบันนี่มีอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่ออายุ4-5 50 5 5หห้ากว่านี่เยอะมากเลยจะมีก้อนเนื้อมีอะไรตามตามเนื้อตามตัวนี่เยอะมากหน้าอกนี่เยอะสุดครับก็สองสามเดือนสี่ห้าเดือนก็หายไปหมดนะฮะหายนี่หมายถึงก้อนเนื้อนนะนคนไม่ได้หายนะครับก็ก็ชนะัดเจนครับปัจจุบันนี้ก็เป็นที่นิยมก็ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องผ่าตัดแล้วครับครับ อ่าแล้วครับขอแสดงความดีดีด้วยนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับ,บคุณนัทเวลาครับ